คุณอยากเพิ่มเงินคุณ 2 เท่าไหมครับ เช่นจาก 10,000 ไป 20,000 จาก 100,000 ไป 200,000 จาก 1 ล้านไป 2 ล้าน ถ้าอยากต้องเข้าใจกฎนี้ครับ กฎ 72 มันเป็นหลักการคำนวณง่ายๆครับว่า ถ้าคุณจะเพิ่มเงินคุณ 2 เท่านะ เช่นจากล้านไป 2 ล้านเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ และต้องใช้ผลตอบแทนเท่าไหร่ครับ สูตรนี้ง่ายมากจดไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการจะเบิ้ลเงิน 2 เท่านะครับ เช่นจาก 10,000 ไป 20,000 100,000 ไป 200,000 หรือว่า 1 ล้านไป 2 ล้านเนี่ยวิธีการง่ายมากคือเอา 72 ตั้ง แล้วหารด้วยผลตอบแทนต่อปีครับ ผลตอบแทนต่อปียิ่งสูง ยิ่งใช้เวลาน้อยครับ มาลองดูกันครับว่าสมมติถ้าเราอยากจะเพิ่มเงินจาก 1 ล้านเป็น 2 ล้านนะครับ ต้องใช้เวลากี่ปี ถ้าวันนี้นะครับคุณเอาเงินฝากธนาคารได้ 1% ต่อปีนะ กว่าเงินของคุณเนี่ยจะเพิ่มจาก 1 ล้านไป 2 ล้านนะครับ ต้องใช้เวลาถึงประมาณ 72 ปีครับ แต่ถ้าวันนี้คุณได้ผลตอบแทน 5% ต่อปีนะ คุณใช้เวลาเพียงแค่ 14.4 ปีเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าคุณความรู้เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ ได้ผลตอบแทน 10% ต่อปีนะครับ จะใช้เวลาเพียงแค่ 7 ปีเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าคุณเนี่ยเก่งมากๆนะครับ ได้ 20% ต่อปีนะ จะใช้เวลาเพียงแค่ 3.6 ปี 1 ล้านจะกลายเป็น 2 ล้านครับ เห็นไหมครับว่ายิ่งผลตอบแทนยิ่งสูง ยิ่งใช้เวลาน้อยลงเรื่อยๆครับ แต่ว่าเจ้ากฎเนี้ยมันแม่นยำแค่ไหน เดี๋ยวลองมาคำนวณด้วยมือดีกว่าครับจำสมการนี้ได้ใช่ไหมครับว่าอยากรู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ เอา 72 ตั้งหารด้วยผลตอบแทนต่อปีใช่ไหมครับ ก็เลยลองดูครับเอา72 ตั้งดูนะ หาร 10% ต่อปี จะเท่ากับประมาณ 7 ปีนะครับ เงินจะเบิ้ลเป็น 2 เท่านะครับ ลองคำนวณดูดีกว่าครับ 1 ล้านบาทใช่ไหม จะเบิ้ลเป็น 2 ล้าน 10% ต่อปีใช่ไหมครับ แปลว่าเราต้องคูณ 100 กับอีก 10% นะครับ เพราะมันเป็นดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ปีที่ 1 ครับ ปีที่ 2 ครับ 3 4 5 6 7 เห็นไหม ประมาณ 7 ปี เกือบ2 ล้านพอดี เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันใกล้เคียงตามสูตรเลยเนี่ย 10% ต่อปีใช่ไหมครับ ใช้เวลา 7 ปี เงินถึงจะเบิ้ล2 เท่า ตอนนี้ทุกคนทราบครับว่าผลตอบแทนยิ่งสูงยิ่งดีใช่ไหมครับ มันใช้เวลาน้อยลงใช่ไหมครับ แล้วทำไงล่ะ ผลตอบแทนจะสูงขึ้น เช่นคลิปนี้ครับ เงินน้อยก็ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ได้ สร้าง passive income ด้วยตราสารหนี้ ลงทุนสไตล์ป้าแอนครับ ที่เปลี่ยนเงินจาก 100,000 บาทเป็น 900 ล้านบาท หรือลงทุนในกองทุนดัชนี หรือ 3 สิ่งที่คนรวยไม่ทำ ถ้าความรู้ด้านการเงินน้อย ผลตอบแทนก็จะน้อยครับ แต่ถ้าความรู้ด้านการเงินมาก ผลตอบแทนก็จะมากตามครับ ถ้าอยากเพิ่มความรู้ด้านการเงินก็เจอกันที่นี่ครับ